สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนล นะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ แนวทางแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ สิบเจ็ด ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ แนวทางของวันที่ อ่า สิบแปด ต่อนะคะ พี่น้องจ๋า ออกอะไรอะ่ะ เจ็ดเก้าสี่กับห้าหก เจ็ดเก้าสี่ ห้าหกนะคะพี่น้อง สำหรับสูตรวัดใจนะคะ ไปดูกันนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ ออกสามศูนย์สี่นะคะพี่น้อง สามศูนย์สี่ ในตารางมานะคะศูนย์สี่เนาะ ศูนย์สี่นะคะ ก็เข้าในตารางนะคะ สี่หกนะคะ สี่หกแอดให้กันสี่เก้า สี่แปด สี่หกไม่มีนะคะพี่น้องจ๋า ก็ เข้าวิ่งรูดนะคะ ส่วนรอบพิเศษนะคะศูนย์เก้าสองนะคะ ในตารางแตกนะคะสองห้านะคะสองห้ามานะคะนี่นะคะพี่น้อง แอดมีห้าสองนะคะส่วนสามตัวบนนะคะศูนย์เก้าสองนะคะศูนย์เก้าสองแตกนะคะ ศูนย์นะคะเก้าสองนะคะแตกสามตัวนะคะสำหรับในตารางนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนเก้าสองตัวเจาะไม่มีเนาะแต่ในตารางของเราแตกเนาะ ศูนย์เก้าสามนะคะสามตัวนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับเลขในตารางเนาะอันนี้เจาะแตกนะคะ อันนี้เจาะแตกเนาะ สองห้านะคะ อันนี้เลขในตารางนะคะพี่น้อง อ่าส่วนน้อยปกตินะคะหกสองนะคะสองมาอีกเข้าวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋าเข้าวิ่งรูดเนาะตัวเจาะไม่เข้านะคะ สามสี่สองนะคะสามสี่สอง สี่สองก็เข้าในตารางนะคะนี่นะคะสี่สองนะคะเข้าในตารางอีกนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับ อ่า ชุดในตารางนะคะเจาะเข้าแค่สองห้าเนาะ ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะห้าหกนะคะห้าหกมาในชุดกันนะคะพี่น้องจ๋านี่เนาะ ห้าหกตรงๆนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้เจาะแตกนะคะ เจ็ดเก้าสี่นะคะเก้าสี่ แอดมีนะคะสี่เก้านะคะพี่น้องจ๋านี่นะคะ ก็เข้าตรงรอบอยู่นะคะสำหรับ อ่า ชุดเน้นรอบนะคะพี่น้องจ๋าเน้นรอบเข้าบนล่างนะคะเข้าในชุดกันนะคะทั้งคู่เนาะ แต่ก็เข้าวิ่งรูด ห้า นะคะสำหรับใครไปตาม หนึ่งนะคะวันนี้หลุดนะคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เน้นรอบเข้านะคะทั้ง นอยปกตินอย วี ไอ พี นะคะกับนอยพิเศษเนาะที่เข้านะคะแอดบอกว่าห้าจะมาอีกเนาะ ก็มาจริงๆนะคะมาสองนอยเลยเนาะมานอยพิเศษนะคะแล้วก็นอย วี ไอ พี นะคะห้าเนาะ ก็ยินดีกับพี่น้องทุกๆท่านนะคะวันนี้ถ้าไป ก็ดูในตารางดีๆนะคะพี่น้องจ๋าสามารถจับแตกนะคะแต่แต่เกือบทุกวันนะคะสำหรับเลขในตารางเนาะแอดก็วางแนวทางให้นะคะ ก็ ของอย่างเช่นวันนี้นะคะสูตรวัดใจวันนี้แตกรอบ อ่าพิเศษนะคะแตกรอบพิเศษนะคะศูนย์เก้าสองเนาะพี่น้องนี่นะคะศูนย์เก้าสองนะคะ อ่าของเมื่อวานนะคะวันแรกที่แอดลงให้เลขในตารางนะคะก็แตกอยู่เนาะ เมื่อวานนะคะวันที่สิบหกนะคะของวันที่สิบหกเนาะ ก็แตกนะคะเลขในตารางแตกสี่ศูนย์ห้านะคะนี่นะคะ สี่มาศูนย์มาห้ามานะคะก็แตกอยู่เนาะสำหรับอ่าสามตัวนะคะเข้ารอบปกติเนาะ นี่นะคะ ก็ ลุ้นเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับเลขในตารางนะคะวันนี้ก็แตกสามตัวนะคะสำหรับเลขในตารางเนาะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แตกเกือบทุกวันนะคะสำหรับเลขในตารางนะคะพี่น้องจ๋า ก็ ไปลุ้นๆด้วยกันนะคะลุ้นๆกันต่อนะคะของวันที่ สิบแปดนะคะวันพรุ่งนี้วันที่สิบแปดนะคะ เดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แอดเพียรเจ้าเก่านะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทุกคอมเมนต์เนาะ แอดเพียรพารวยนะคะ ฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ เด่น วิ่งรูดนะคะถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ค่อยปล่อยผ่านนะคะพี่น้องจ๋าเอาที่ใจชอบเลยนะคะ ก่อนที่จะรับชมตัวเลขนะคะของวันที่สิบแปดนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์นะคะพี่น้องจ๋าที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ ไม่ว่าแนวทางจะเข้าดีหรือจะหลุดนะคะก็ยังมารับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ อ่าเลขในตารางนะคะเอาเลขในตารางไปก่อนเนาะ เก้านะคะ ห้าสอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเนาะ สำหรับตัวเด่นนะคะ วิ่งรูด ห้าเจ็ด สองศูนย์นะคะ เน้นรูดนะคะเน้นรูด ห้ากับเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าเน้นรูดห้ากับเจ็ดเนาะแอดก็จะมาเจาะห้านะคะ ห้ามาอีกนะคะ ห้า ศูนย์ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้านะคะ สำหรับเจ็ดนะคะก็จะมีเจ็ดศูนย์นะคะตัวเจาะเนาะ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะชุดกันนะคะ อย่างเช่นของเมื่อวานนะคะก็เข้าชุดกันเนาะของวันที่สิบเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าก็เข้าชุดกันนะคะในรอบ วี ไอ พี เนาะ ชุดกันนะคะแอดให้กันห้าห้านะคะ สองสามนะคะ สองหนึ่งนะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ เอาสองศูนย์ไปอีกตัวนะคะสองศูนย์เนาะพอมีตรงนี้เนาะ อ่าสำหรับท่านที่อยากจับสามตัวนะคะสามารถจับได้เลยนะคะในตารางเนาะ ก็ตัวเด่นก็ยกไปให้แล้วนะคะพี่น้องจ๋า ได้ตัวชอบแล้วนะคะไปกลับนะคะ เน้นรอบนะคะ ปกตินะคะ บวก วี ไอ พี นะคะ ดีไม่ดีนะคะสูตรนี้จะมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครมีที่วางแนวทางนะคะก็ วางเป็นแนวทางได้เนาะ โอ้ตกใจหมด อ่าสำหรับชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นตัวเจาะตัวที่แอดชอบนะคะ ห้าศูนย์นะคะ ห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ห้าเก้านะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนเจ็ดนะคะแอดชอบเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเก้านะคะสำหรับที่ขีดแดงๆคือแอดแอดชอบนะคะ พี่น้องจ๋า ชุดกันนะคะ แอดชอบสองศูนย์ สองหนึ่งนะคะ หนึ่งศูนย์นะคะพี่น้อง เน้นรูดนะคะ เน้นรูด ห้ากับเจ็ดเนาะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ เอาที่ตัวเองชอบนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ